สวัสดีครับ วันนี้ครับก็เดี๋ยวมาใส่ เบรกหน้ากันนะครับ แล้วก็มาใส่อุปกรณ์ ในการเบรกหน้านะครับ ก็ น่าจะต้องมีปัญหาให้แก้อีกนะครับ ว่า จะต้องแก้ยังไงนะครับ เพราะว่า เจ้าของนะครับนี่ซื้อสายเบรกแท้ของเดิมมานะครับเนี่ยเป็นสายเบรก DT ของเดิมมานะครับ แล้ว ตรงขาจุดเนี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ของเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาแปลงมานะครับเขา ใช้แบบ ที่มันเป็นน็อตอย่างนี้มา แล้วเขาก็เจาะรู มานะครับนี่นะครับ แล้วก็คันน็อตล็อกมานะครับ เราก็ ต้องมา แก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ให้มันใช้งานได้นะครับ ผมก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่าจุดนี้ยังไงเราต้องเจอแน่นอนเลย ถ้าเราแก้ก่อนทีแรกก่อนทำสีมันก็ได้แต่เนื่องด้วยเวลาอะไรต่างๆ นั้นรายละเอียดมัน เร่งเข้ามานะครับทำให้ เราไม่มีเวลาตรงจุดนั้นก็ เลยต้อง มาแปลงเอาภายหลังนะครับ แล้วก็ รอ ตัวนี้ด้วยนะครับน็อตเนี่ยนะครับ สลัก มือเบรกนะครับเนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับ ที่ทำกันมาผมเห็นก็จะใส่แต่น็อตเบอร์10นะครับ ไม่ได้ใช้สลักที่เป็นบูทอย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันมีความสำคัญนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะทำให้มันแน่นแล้วมันก็จะ ทำให้เวลาระยะฟรีสายมันจะมีน้อยนะครับ แต่ตรงจุดเนี้ยโอเคเราก็จบได้อยู่ แต่ปัญหาหลักตรงนี้ก็คือนะครับเนี่ย เราจะแก้จุดนี้ยังไงนะครับนี่นะครับ ถ้าของเดิมนะครับ มันจะคล้ายๆว่ามันจะมีตัวเกี่ยวไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเกี่ยวไปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาน็อตขันได้เลย แต่คราวเนี้ยเราเอาผมเอาตัวนี้มานะครับ เอาตัวนี้มา เพื่อสำหรับไว้ปรับสายนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ เพราะว่าปัญหาแบบเนี้ยบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกให้เจ้าของรู้นะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราบอกไปบางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เสียเวลาเปล่าๆสู้เราทำให้เสร็จงานจบ มันจะ ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะแก้ยังไงนะครับ ส่วนข้างบนนี้นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้มันเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราใช้น็อตที่เหมาะสมกับงานนะครับ มันก็จะทำให้โอเคนะครับ การเบรกการอะไรมันก็ดีตรง สลักมือเบรกตรงเนี้ยนะครับ มันต้องใช้น็อตที่เป็นมีบูทนะครับ เจอหลายคันแล้วนะครับ ก็ <coughs> หาของไม่ได้แล้วก็ใช้ น็อต ธรรมดาเป็นเบอร์10นะครับ ก็จะทำให้มันหลวมแล้วมันไม่แน่นนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็จะแน่นเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็หาซื้อร้านอะไรไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องสั่งออนไลน์เอานะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ บางอย่างเราก็ต้องสั่งในออนไลน์เอาแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็มีให้เรา ดูแล้วก็เลือกว่ามีของไม่มีนะครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับ ว่ามันจะ ได้ของตรงปกหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับว่า <coughs> ตรงฝานี่นะครับ <coughs> จะ <coughs> ต้องแก้เกมยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินสาย <coughs> นี่นะครับเนี่ย อย่างเงี้ย จะแก้เกมยังไงนะครับ ผมก็ มีความคิดว่า เดี๋ยวผมจะ <coughs> เอาหินเจียตัดตรงนี้นะครับ ตัดให้มันเป็นร่องเวลาเราเอาสายเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ ก็จะ ได้นะครับ แล้ว บริเวณตรงนี้เนี่ย เราก็ จะต้องผ่าเพื่อที่ ใส่เข้าไปบริเวณนี้ได้นะครับนี่นะครับนี่โอเค เดี๋ยว มาทำกันนะครับ แล้วก็มาลองใส่ดูนะครับ เพราะของบางอย่างนี่ เราก็ไม่อยากจะบอกให้เจ้าของรู้นะครับ ถ้าบอกบางอย่างนี่เจ้าของไปหาของบางอย่างนี่มันหาของยากทำให้งานจบยาก แต่ถ้าบางอย่างเราแก้ไขให้ได้ เพื่อให้งานจบมันก็จะ ง่ายกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูกัน เมื่อเราทำการ แต่ง modify มือลิงตัวนี้ให้มันเกี่ยวสายแบบนี้ได้นะครับนี่โอเคเราก็จะสามารถใช้ของเดิมได้นะครับ เพราะว่าขาเบรกตัวเนี้ยเนี่ยของเดิมเนี่ย พูดตามตรงว่าถือว่าหายากนะครับ หายากโอเค เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่สายอะไรเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็งานเข้าอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะใส่ให้ดูว่ามันงานเข้าอะไร นะครับ มันปัญหานี่ไม่จบสิ้นจริง ๆ นะครับ กับการซ่อมรถเก่านี่บาง ครั้งนี่กว่าจะจบแต่ละคันนี่นะครับ มัน ยุ่งนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ช่างก็ไม่ค่อยอยากจะบอก เพราะเรื่องบางเรื่องบอกไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร มันต้องใช้ความสามารถของช่างนะครับ แล้วผมก็ ลองไปค้นหาดูนะครับ เผื่อมี พวกตัวตั้งคลัตช์เก่าๆเหลือก็เจอตัวนี้นะครับ ตัวตั้งคลัตช์เนี่ย แล้วเราก็จะ ใส่กับน็อตที่เรา ผ่าตัวนี้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันใส่ แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราต้องใช้เหมือนน็อตที่ใช้ตั้งคลัตช์นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะใช้ได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับ ว่าจะเจอปัญหาอะไรอีกไหมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้อง เอาน็อตตัวตั้งนี้นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ นี่ ใส่ไปก่อน นี่ครับนี่โอเคเห็นไหมครับนี่ ไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาอีกไหมนะครับ หรือว่าต้องแก้จากด้านบนอีกนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูกันนะครับ นี่ ตัวบนยัง คลายเข้าไปสุดได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวบนเข้าสุดนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าจะ ใส่ได้ไหมถ้ามันไม่ได้นี่อาจจะต้องขยับมือลิงอีกนะครับเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวลอง ใส่เข้าไปแบบนี้ดู นะครับ แล้วก็ ขยับ มือลิงช่วยเอานะครับ โอเค ผมก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ สายมันตึงไปเลยนะครับ เราต้องพยายามนิดนึง เดี๋ยวขันตัว น็อตนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ลองเบรกกันนะครับ นี่ครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะโอเคแล้วนะครับ ได้ระยะเบรกได้อะไรที่มันแน่นแล้วมันกระชับขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ของหรืออุปกรณ์ที่มันตรงตาม งานที่ต้องใช้นะครับ งานบางงานต้องมีบูทเราก็ต้องใส่บูทนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ งานบางอย่างที่ช่างทำแล้วก็ไม่อยากจะไป อธิบายหรือบอกให้ ลูกค้าได้ รู้นะครับ เพราะบางเรื่องบอกไปมันก็เสียเวลาเฉยๆมันเปล่าประโยชน์ มันก็เป็นหน้าที่ของช่างอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องทำงานให้มันจบเพื่อที่งานเสร็จจะได้ส่งงานได้นะครับก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆ ก็จะมา ลงคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ